สวัสดีครับผมกิตติสิงห์คู่ครับ วันนี้วันอังคารที่ 8 ตุลาคม 2567 เวลา 10:45 น.ขณะนี้ผมอยู่จังหวัดอุบลครับ อยู่เลนสวนวนารมครับ วันนี้มีการตั้งจุดตรวจว่าจุดตรวจนี้ครับนะครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ ดูคนได้ โอ้นะครับ ป้าย150นี่ครับป้าย150 เมตร เดี๋ยวไปชมครับว่าเป็นจุดตรวจหรือยัง ในสวนวนารมนะครับ จุดตรวจกวดขันวินัยจราจรและป้องกัน อาชญากรรมผู้ควบคุม คือบ่มีครับ
เนี่ยโอ้
โอ้ยติดดีๆตัวครับมันจังว่าเหีย <laughs> มีซื้อมีผู้อยู่บ่ล่ะครับเนี่ย
นี่ครับข้างหน้านี่ครับสายเวทอยู่ข้างหน้าเด้อ
ผู้กองเผ่าพง พันธ์ศิริเกต 095 483 1267 09มันอยู่ที่ครับ
ครับอยู่ข้างหน้าเลยครับ
ทางไหนครับตั้งนานผมว่ามันทางนี้
มาแล้วครับผมข้างหน้า
โอ้ฟังคุณโอ้ เดี๋ยวเบิ่งกล้อง CCTV ครับ มันต่อปะ อันนี้ของเขาต่อปะครับนี่
ครับผมออนไลน์อยู่นะครับดูผ่านแอปมือถืออย่างเดียว
อ๋อครับปกติผมเคยเห็นมันมีไฟอยู่นี่นะ อันนี้บ่มีครับ
เอาจะ ซื้อแค่เมียนมาหนึ่งบ่
มันแล้วแต่เครื่องบ่ครับ
ครับ
อ๋อ
ยี่ห้อยังเนี่ย
<laughs>
โอเคหัว จากระบบเพิ่นหรอ ที่แต่ต่อหน้าเนี่ยเพิ่นได้
อันนี้คือบ่เปิดครับนี่
นะครับ
สวิตช์ตัวนี้คือบ่เปิด
มันเปิดขึ้นหรือเปิดลงล่ะ
บ่ถือเลยครับนี่ก็เปิดลงอย่างนี้
เปิดขึ้นหรือเปิดลงเลย
ผมบ่กล้าไปแล้วเพราะเป็นของผมเนาะบัดนี้ว่า
คุณตอบไปไอทีเด้อไม่เป็นแต่เข้าเบอร์ได้หรอ
ฮะ นั่นบ่ครับมันหันขึ้นนะครับ มันหันขึ้นนะ สรุปแล้วเปิดหรือบ่เปิดนะครับนี่
สวัสดีครับ
ไปหาผู้กองผมกลัวครับ ไอ้ เดี๋ยวผมถามเนี่ย อันเพิ่น เขาถือออกไปสั่งบ่
ไอ้นี่ครับ
ผมบอกเขาออกไปสั่งเพิ่นเขาบ่ แม่นบ่เพิ่นออกไปสั่งมันบ่
รถสีรถอะไรครับ
บ่เพิ่นออกไปสั่งเขามันบ่
ครับ
เพิ่น อันนี้ใบสั่งบ่ครับเนี่ย
อันนี้เก๋
ใบสั่งใช่ไหม มีใบเนี่ยแจ้งสิทธิ์เนี่ยบ่ครับ
ไม่รู้ผมไม่รู้จัก
ใบแนบสิคือแจ้งว่าเขาต้องเสียจังใดจ่ายจังใดแล้วก็จังมือจังจ่าย
แต่โรงพักนะครับ
คือบ่มันจะมีใบแจ้งสิทธิ์อีกไง ใบแจ้งว่าเขาต้องเฮ็ดจังใดไง
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ เขาไม่มีให้เนาะ อ๋อครับผม ขอบคุณครับ ท่านผู้กองอยู่ไหนเนาะครับ เพิ่นอยู่บ่อยู่หัน ผู้กองครับ ไม่ออกใบแจ้งสิทธิ์นะครับ ท่านนี้น่าจะเป็นหัวหน้าชุด นะครับระดับสารวัตรบ่มีครับ มีแต่ระดับผู้กอง ซื้อแต่ว่าตัวจริงนะอยู่บ่รู้ครับ อันนี้ผู้หมวด ที่เห็นอยู่ในสายตานี่ประมาณหานายนะครับ ปฏิบัติ บ่เห็นนะครับ ใช่ครับไอ้ท่านผู้กองไอ้ เพิ่นอยู่ป่ะครับผมคือบ่เห็น ท่านร้อยตำรวจโท เผ่าพงพันธ์ คีรีเกษตร ไม่มีนะครับ หาไม่เจอครับ พันตำรวจโทไม่เห็นครับ หาไม่เจอ ใบแนบสิทธิ์กับว่าแก้งนะครับ หัวหน้าชุด ระดับสารวัตรบ่มี ผู้กองยังหาตัวไม่เจอครับเจ้าพนักงาน หัวหน้า ขอโทษครับใครเป็นผู้กองครับผม อยู่ไหมหัวหน้า อ๋อนี่เหรอ นะครับเจอแล้ว
ไม่ได้ไปต่อเลย
อันนี้ปรับอยู่นี่ป่ะครับ
สแกนจ่ายผ่าน QR code ครับผมไม่ได้ปรับไม่ได้มีรับเงินสดครับ
ครับ ใบแจ้งสิทธิ์มีไหมครับ
มีครับ
มีครับมีครับ
นะครับแจ้งท่านแจ้งสิทธิ์ทุกคนไหมครับ
เรียบร้อยครับแจ้งสิทธิ์ทุกคนเนี่ย
ผมถามมาแล้วว่าแจ้งครับ
แนบไปกัน
แจ้งครับแนบทุกใบครับ
พี่ก็มาดูมาพี่มาถ่ายนี่เลยครับพี่มาถ่ายนี่เลยนี่คือนี่
ไหนครับใบแจ้งสิทธิ์ผมดูสิ ผมขอดูใบแจ้ง
เดี๋ยว
แจ้งสิทธิ์
สิทธิ์หน่อย
อันนี้ขอดูใช่ไหมครับ
ครับ
ขอดูใบแจ้งสิทธิ์เฉยๆไม่ได้นั่นหรอก
นี่ครับก็กำลังแนบอยู่นี่ครับพี่ครับ
แค่ใบแจ้งสิทธิ์
ครับนี่ครับกำลังแนบ
ครับผม
อ๋อ
อยู่ครับ
เดี๋ยวผมขออ่านหน่อย
อันนี้ในนามของที่ไหนครับในนามประชาชนเหรอ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ได้ได้
ประชาชนครับ
ครับได้ครับผมได้ไม่เป็นไร
ใบแจ้งสิทธิ์ครับเอาไปอ่านรายละเอียดได้อันนี้ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติกำหนดรูปแบบมาได้ครับ
ผมขอได้ไหม
ได้ครับยินดีครับยินดี
เชิญได้เลย
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
ครับผมครับยินดีเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เรียบร้อยครับเชิญได้เลย
ใบแจ้งสิทธิ์อ๋อ
ดีแล้วดีแล้วที่ได้มาตรวจสอบกันครับ
แสดงว่ามีใบแจ้งสิทธิ์เนาะ
ครับผมแนบทุกคนครับ
สิทธิ์ในการผ่อนชำระ
ปั๊มทุกคนครับ
อ๋อ โอเคแต่ว่าของเขานี่ไม่ได้ปรับอยู่นี่มันบ่ครับ
ไม่ครับ
ไม่ปรับเนาะ
ไม่มีการรับ
ไม
ใช่
เงินที่ด่าน
่
ป่ะ
ครับไม่มีครับ
อ๋อไอ้แล้วไอ้ กล้อง CCTV นั่น
ครับ
เปิดบ่ครับอันนี้ท่านเปิดบ่
เปิดครับได้ แม่เปิดครับพี่
อันนี้คือว่าเปิดครับ
นี่ดิไฟแม่อยู่ดี
มันบ่ขึ้นเด้ครับ
ใส่กระเบิง
มันบ่ขึ้น
ที่ล่ะ
ไฟก็สีแดงอยู่ตัวเนาะ
นี่ดิบันทึกพี่พร้อมนะ
อ๋อ มันก็คือว่าในกลางเว้นเนาะ
กระเม็นมัน
มันก็เลยมองยากจังน้อยโอเคครับ
แสงมันครับผมครับ
ทุก
ผมหัวหน้าด่านครับพี่ผู้กองสมบัติครับ
ท่านผู้กองนะ
แม่นครับ
ที่มีชื่ออยู่ตามป้ายนะครับ
นี่ครับผมครับ
อ๋อ
ตรวจสอบดีแล้วล่ะที่มาตรวจสอบผมก็สิได้เฮ็ดสบายใจ
โอเคครับของเขานี่ เป็นจุดตรวจนี่ยังครับ
จุดตรวจ กวดขันวินัยจราจร
มันเป็น
เกิดอุบัติเหตุดุแยกโค้งห้วยคุ้มครับตายบ่อยมากเสียชีวิตบ่อยมากครับ
มัน จะเป็นเร่งด่วนเลยมั้งครับ
ใช่ครับคุณเสียชีวิตบ่อยจริงๆโค้งนี้
อ๋อ แล้วเขาตั้งซุ้มมือป่ะครับนี่
ไม่ทุกวันครับไม่ทุกวันก็คือให้พี่น้องประชาชน
ทุกวัน ส่วนมากเดือนหนึ่งเขาตั้งจักเทียครับ
ก็เดือนหนึ่งก็ประมาณ 3-4 ครั้งให้พี่น้องประชาชนได้ใช้ชีวิตก็เหมือน
ไอ
ที่มัน
ชื่อท่านผมขอดูได้ไหมครับผมกลัวมัน
ได้ ครับได้
ไม่ตรงกับป้ายครับท่านครับ
ได้ครับดีครับ
ขออนุญาต ชื่อท่านไม่อยู่ในป้ายนะครับ จริงๆ
เดี๋ยวผมไปดูปะเดินไปดูนะ
นะครับไปดูก่อนครับ อันนี้คือท่านผู้กองสมบัตินะครับอันนี้ไม่ใช่ครับ
ครับ
คนละท่านครับ แล้วระดับสารวัตรเพิ่นบ่มาบ่ครับ
สารวัตรเพิ่นไปประชุมครับพี่
ปกติเขาออกงานเขาต้องออกครบองค์ประกอบบ่แม่นบ่ครับ
ก็เป็นแม่ร้อยเวรจราจรเป็นหัวหน้าชุดควบคุมได้ครับโอเค
เพราะว่ามันมีประเด็นหลายๆอย่างที่ผ่านมาแล้วในกรณีป้าติ้วธัญญาและก็ชลบุรีในการ
บอก
เอาผู้หญิงที่เขาเอาไปข่มขืนนะการค้าปาน
โอ้น่ากลัว
เนาะ
ครับ
ผมก็เลยอยากทราบว่าในของเขาเนี่ยมันมีองค์ประกอบครบบ่
เบิ่งแต่ข่าวอยู่พี่เบิ่งเห็นข่าวอยู่แต่ว่า
ครับ ผมก็ยังสงสัยว่ากล้องตัว CCTV ตัวเนี่ย ผมเบิ่งสวิตช์แล้วเหมือนบ่เปิดนะครับท่าน
ก็จะว่าทานหมดสุภาเดี๋ยวดูก่อนครับครับยินดีนะที่มาตรวจสอบกันครับผมนี่ยินดีเลยผมไม่ได้นี่เลยผมชอบ
ครับ หายากครับตำรวจที่เอื้นประชาชนเห็นกล้องแล้วเอื้นไปท้ายนี่หายากครับหายาก
ผมมากเลยครับมันจะได้เห็นให้ผมได้แก้ไขนะพี่ผมนี่แหละ
ครับ ครับ นะครับบ่แม่นเนาะ
โอ้ผู้กองเผ่าพงพันธ์หมวดเผ่าพงพันธ์
ครับ นี่ครับ ท่านอยู่ไหมครับนี่
เพิ่นเข้าเวียน30ครับพี่
เวียน30เป็นอย่างคือว่าเอาเปลี่ยนไปซื้อท่านเหรอครับ คือท่านคือว่าเดี๋ยวเขาซื้อท่านเขา ท่านออกมาอยู่แล้วก็คือหรือท่านไม่ได้แต่งตั้งบ่ครับเรื่องใด
แต่งตั้งผมแต่งตั้งครับ
แต่งตั้งคือมันบ่เป็นซื้อท่านนะครับ
เดี๋ยวผมดูเดี๋ยวผมแก้ไขให้ครับพี่
ครับครับแก้ไขตรงนี้นะครับ
อันนี้ยอมรับอันนี้ยอมรับ
คือแล้วครับตรงนี้จุดหนึ่ง
ครับยอมรับกันนะยอมรับกัน
แล้ว ตัวนี้เราเปิดไหมครับนี่
เปิดครับ
ผมไม่รู้ระบบเครื่องผมก็เลยถาม
มันนี่ปิดนี่ครับนี่ปิดเปิดไม
นั่นมันปิดโอ้ปิดจริง่
ปิดมันก็ใส่กลับด้านนะครับก็ใส่กลับด้านนี้ก็เปิดอยู่ครับ
อ๋อ อ๋อ
คือมันจะบางทีก็ใส่สวิตช์กลับด้านกันอย่างนี้ครับ
เปิดไฟได้ครับผมเช็คแล้วครับ
บ่เป็นหยังผมอยากถามเพื่อความมั่นใจกับหัวหน้าชุดท่านนะครับนะ
ดีครับดี
ว่าหัวหน้าชุดท่านจะยืนยันว่าเปิดก็โอเคบ่เป็นหยัง
ครับครับครับโอเคครับ
ผมก็บ่ได้
เดี๋ยวผมแก้ไขตรงจุดนี้ครับครับขอบคุณหลายๆ
หลายเรื่องครับครับผม คือ กล้องเขาจะเป็นอย่างคือมันหันที่ทะเบียนรถข้างหลังมันบ่ครับ อ๋อ
เวลามันเปื้อเอ้าไม่จอดเบรกไม่อยู่มันเสียได้เห็นป้ายสีเหลืองข้างหลังอะนะครับข้างหน้าเขามันจะเลี้ยวเกินไปมันจะเข้าเบิ่งบ่ทัน
เข้าใจครับ ครับผมเป็นหยังกะ
ครับ
ให้กล้องเขาไปจุดที่เขาที่เหมาะสมแล้วก็
ครับครับครับ
เปิดใช้งานก็ถือว่าโอเคนะครับเนาะ
ครับครับ
เพื่อว่า ที่ได้ป้องกัน ทั้งประชาชนทั้งเจ้าหน้าที่ในกรณีหลายๆด้านที่เขาที่เห็นตามซื่อตามอย่างแล้วมีการรถชนมีการขับหนีมีการสู้ยางอ่ะเนาะ
ให้มัน ครับครับให้มันเคลียร์ให้มันเคลียร์ทุกอย่างดูแล้วถ้ามันสบายใจพี่น้องประชาชนสบายใจผมก็คนตั้งนานก็สบายใจ
ครับ ครับ ครับครับ
คนมาทำหน้าที่ก็สบายใจ
ครับผม
ผมเป็นมิตรกับทุกคนอยู่แล้วผมไม่ได้
มันทีนี้ไอ้
ตั้งข้อตั้งแง่กับ
ครับผมแล้วทีนี้ปกตินี่ในการตั้งจุดตรวจละครั้งนะครับ
พวกพี่อยู่แล้ว
ทุกครั้งที่ออกมาต้องมีคำสั่ง
มีครับมีคำสั่งอนุญาตทุกเดือน
ให้มาตั้ง เพราะคำสั่งเนี่ย
ครับ
ปกติแล้ว คำสั่งนี้สามารถให้ประชาชนดูได้
ได้ครับได้ดีได้ครับยินดีเลยอันนี้ยินดีมากๆเลย
เพราะว่าคำสั่งเนี่ย มันจะมีคำสั่งของไอ้ผู้บังคับการ
ครับ
หนึ่งแล้วก็
ขออนุญาตจากผู้บังคับการเป็นคนอนุมัติเดือนต่อเดือนครับเราทำไว้ล่วงหน้าทุกเดือนทุกเดือนอยู่แล้ว
ครับ ครับ แล้วก็ในการตั้งจุดตรวจตรงทางหลวงเนี่ย เมื่อกรณีที่มันมีไอ้ประเด็นของ กฎหมายของ ห้ามตั้งวางกีดขวางบนท้องถนนของทางหลวงใช่ไหมครับ
ครับ
ตัวนี้เราจะขออนุญาตผอ.ทางหลวงป่ะครับ
โอ้อันมันคือมันเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันมากเลยนะคือสรุปแล้วคือมันมี
ครับ
คำสั่งว่าคือไม่ต้องขออนุญาตจากผอ.ทางหลวงนะครับ
ครับ ท่านรู้ไหมครับว่า
ซึ่ง
กฎหมายการตั้งจุดตรวจเนี่ยจริงๆแล้วไม่มี
ก็คือตั้งจุดกวดขันวินัยจราจร
กฎหมายเฉพาะของมันนะไม่มี
ครับ
ครับแล้ว ถ้าเราจะตั้งแต่ละครั้งเนี่ยต้องขออนุญาตจากผอ.ทางหลวงด้วยเพราะว่า เขาเป็นเจ้าของ
ไม่นะพี่นะที่เข้าใจคือไม่ได้ขออนุญาตผอ.ทางหลวงคือสามารถตั้งได้เลยครับโดยคำสั่งของท่านผู้บังคับการครับ
ฮะ ครับ อ๋อ
จริงๆนะพี่นะอันนี้ด้วยความเคารพครับ
ครับ อันนี้เรามีตรวจสารเสพติดไหมครับเนี่ย
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีนะเป่าเมาด้วยไหมครับเนี่ย
กฎหมายวินัยจราจรอย่างเดียวไม่มีเป่าเมากฎหมายวินัยจราจรอย่างเดียวครับ
ส่วนมากจะเจอข้อหาอะไรครับ
ก็พวกใบขับขี่ไม่มีไม่คาดเข็มขัดนิรภัย พวกนี้แหละครับ ไม่สวมหมวกกันน็อกอย่างเงี้ยคือเป็นมาตรการ
ครับ
3 ม 2 ข 1 รที่เราต้องกวดกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุครับ
แล้วปัญหาอุบัติเหตุนี้พบบ่อยไหมครับ
ตรงนี้ครับโค้งห้วยคุ้มเนี่ยเป็นจุดที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยที่สุดเสียชีวิตมากที่สุดนะครับโค้งห้วยคุ้มนี่อันตรายนะครับเยอะ
ท่านออกปฏิบัติงานวันนี้กี่นายครับ
วันนี้11 นายครับผม
11 นายนะ
ครับ
ผมก็มองไม่เห็นหมดเนาะบางทีก็
ครับครับครับผมครับ
นั่นรถอะไรนั่นรถอ๋อ
อยู่ข้างหน้าก็มีครับกับข้างหน้าก็มีเรา รับแจ้ง
ของเราเปิดเป็น2 เลนเนาะไม่มี
ไม่มีรถติดสะสมครับเราจะดูให้พี่น้องประชาชนไม่ได้รับความเดือดร้อนครับ
ไม่ ครับไม่ปกติผมจะ เห็นจะมีอะไรนะเหล็กกั้นเนาะ
ไม่
เหล็กกั้น
ตรงนั้นคือให้พี่น้องประชาชนปลอดภัยด้วย
เอาแบบที่สะดวกแล้วก็
เดินทางสะดวกสบายด้วยครับ
เอาที่สะดวกประชาชนด้วยแล้วก็สะดวกเจ้าหน้าที่ด้วยเพื่อ
ครับครับครับ เห็นใจทุกฝ่ายครับ
ครับเอา กล้องของเราเป็นหลักคือ CCTV นี้เป็นหลักในการตรวจว่าใครละเมิดกฎหมายใช่ไหมครับผมโอเคครับ
ครับครับครับ ครับผมครับครับโอเค
อ๋อโอเคครับโอเค งั้นผมก็ แนะนำอย่างหนึ่งที่อยู่หนึ่งคือหนึ่ง
ครับครับได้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 ครับผม
ชื่อเนาะชื่อผู้ควบคุมแล้วก็ระดับสารวัตรท่านไม่เข้าเวรนะครับนั่นท่านไม่เข้ากะ
ครับ อ๋อครับครับ ครับครับ
ถ้าท่านตั้งจุดตรวจอย่างเงี้ยต้องออกมาด้วยปฏิบัติด้วยถ้าท่านไม่หรือผู้ที่ถูกแต่งตั้งท่านไม่ออกมาก็ไม่ต้องใช้ใส่ชื่อท่านให้เอาใส่ชื่อท่านที่ออกมา
ครับครับผมครับโอเคครับ
เนาะมันจะไม่ได้ผิดระเบียบ
ครับ ได้ได้ได้ครับจะ
ครับ เพราะว่าคำสั่งของท่านจากทิพย์ก็ดีแต่ก่อนนี้เนาะในการตั้งจุดตรวจ
ใช่ครับใช่ ครับ
ท่านดำรงศักดิ์ก็ดีในการใช้กล้องเนาะ
อันนี้จำเป็นครับนี่จำเป็นจริงๆครับครับ
ครับจำเป็นครับ ครับ
ให้ทุกฝ่ายได้รับความเป็นธรรม
โอเคครับท่านสมบัติเนาะ
ครับครับผม
ครับ ผมก็คงไม่ถามเยอะแล้วก็ไม่ดูมากก็ดูพอสังเกตก็โอเค
ยินดีเลยครับยินดีเลยยินดีครับ
แต่ขอปรับปรุงด้วยนะครับคือของเราขาดก็คือแค่ผู้ควบคุม
ครับครับผม ยินดีครับยินดีครับพี่ครับ
ครับ โอเคครับ อันนี้ก็จบเรียบร้อยนะครับเขากลับมาเบิ้งมาแงงมาดูมา ลงพื้นที่ลงไอ้ผ่านมาประสบพบเจอกันเลยมาดูจังนะว่ามันเป็นจุดตรวจของอีหยังนะเพิ่นก็
ครับ
อะไรเกี่ยวกับ ควบคุมการจราจรคือตรงนี้มันมีจุด เป็นจุดอุบัติเหตุที่บ่อยที่สุดนะครับ ก็เลยมีการตั้งจุดตรวจเดือนหนึ่งกับประมาณจักเทียครับ
3-4 ครั้งครับผม 3-4 ครั้งประมาณนี้ครับ
สามสี่ครั้งเนาะ
ครับผม ถ้าไม่ทำเลยไม่เลยก็ปล่อยปละละเลยพี่น้องประชาชนก็โอ้เกิดเหตุมาก็เสียชีวิตครับ
ครับ คือครับ
น่า
แต่ถ้าเราทำตามสเปคจริงๆตามที่ทาง สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ให้ทำจริงๆนะมันจะปลอดภัยทั้งผู้ขับและผู้ปฏิบัติงานด้วย
ครับใช่ใช่ใช่ครับผมใช่ครับ
เนาะ ตรงจุดนี้
ครับผมยินดีเลยขอบคุณมากที่มาตรวจสอบ
ครับ ไม่ผมไม่ได้ตรวจผมผ่านมาประสบพบเจอ
เออเออ
อันนี้ผมว่าจะไป ผม
พี่จะไปใช้ต่อ
มาซ่อมผมมาทำโทรศัพท์ตัวเนี้ยเนี่ยเครื่องเนี้ย
โอ้มัน
ผมมาจองหน้าจอมันอยู่ที่ศูนย์ซัมซุงเนี่ย เขาก็เลยไม่ได้วันนี้นะเป็นมือ
มันหล่นบ่มันหล่นบ่หรือเป็น
มันไหนคล้ายๆว่าเราไปทำสแกนนิ้วมือแล้วน่ะพอทำสแกนนิ้วมือแล้วมันเวลาของหนักไปทับแล้วมันกดครับ
อ๋อบางส่วนหน้าจอมันชอบ
มันกดมันเกิดเป็นก็เลยเข้ามานั่นทีนี้ มันก็สิได้เข้ามาอีกเพราะว่า บ่มี มัดจำไว้แล้ว
มัน นี่อ๋อคือจองไว้ต้องสั่งครับต้องสั่งเป็นอะไรที่ต้องสั่ง
ครับ ครับผม ครับ
ครับผมครับโอเคขอบคุณหลายๆครับ
โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณเช่นกันครับผมยินดีครับ
ผมครับผมเดินทางต่อครับผม ครับ นะครับอันใดบ่ถือเขาก็ทำนี้ เพิ่นแหน่จักหน่อยนึงก็เพื่อว่า สิได้ฮู้ว่าในการตั้งจุดตรวจแต่ละครั้งเนี่ย เพิ่นต้องเฮ็ดจังไดนะครับ นี่ครับอยู่แถวไอ้ศูนย์หยังน่ะ ศูนย์หยัง ว่ามันสวนวันนั้นล้มเหรอครับ ก็เขาจะมีอยู่นี่นึงก็คือแกบ่มีผู้ควบคุมนะครับหัวหน้าจุด บ่มีจักคนนะครับ รถเยอะ อยู่ครับโอเคนะครับผมก็จะ จบไลฟ์แต่เพียงแค่นี้นะครับเนาะ เขาก็ไปสอบถามไปพูดคุยกับเพิ่นแหน่เป็นธรรมดา นิดหน่อย เพราะเพิ่นก็เว้าดีอยู่ บ่มีประเด็นหยังเนาะ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ มืดจังหน่อย สวัสดีครับ